Audio Jungle.
พลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ นำทีมเข้าเขากะลาพยุหคีรี ดูทางน้ำวางแผนเตรียมแก้ปัญหาระยะยาว พลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ พร้อมด้วยพลตำรวจตรีวิทูลคลังพลอยที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด นายนิมิตยืนยงผู้อำนวยการกองช่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดและคณะช่าง นางบุญลือส่งเสริมอุดมชัยสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเขตอำเภอพยุหคีรี นายสมพรสังเงินกำนันตำบลเขากะลา ได้นำคณะของพลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ เดินทางไปที่หมู่สิบบ้านภูวิเศษตำบลเขากะลาเพื่อไปดูสภาพคลองภูวิเศษที่รับน้ำจากเขากะลาและเชื่อมต่อไปยังคลองชอนม่วง เชื่อมต่อไปยังหมู่สิบเก้าหมู่สิบหกตำบลเขากะลา รวมระยะทางทั้งสิ้นประมาณหนึ่งกิโลเมตร ชาวบ้านขอให้ช่วยขุดลอกคลองและใส่ฝายน้ำล้นให้ตลอดระยะทางเป็นที่เก็บกักน้ำไว้ใช้เพื่อแก้ปัญหาน้ำที่ชาวบ้านประสบปัญหาแล้งซ้ำซากทุกปี ในด้านการแก้ไขปัญหาให้ชาวบ้านอย่างเร่งด่วนพลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมอบหมายให้สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดในเขตพื้นที่เป็นตัวหลักในการติดต่อประสานงานกับกำนันนายกองค์การบริหารส่วนตำบลและชาวบ้านในพื้นที่เพื่อร่วมกันดำเนินการให้ถูกต้องตามระเบียบของทางราชการและจะจัดส่งช่างเข้ามาทำการสำรวจก่อนที่จะออกแบบคำนวณงบประมาณและขออนุมัติโครงการเพื่อรับงบประมาณจากสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด ก่อนที่จะดำเนินการขออนุญาตให้ถูกต้องตามระเบียบต่อไป
คลองผู้วิเศษไง
อ๋อมีน้ำพุขึ้นมาจากข้างล่าง
อ่าน้ำอ่าแต่คราวนี้มันตะกอนมันเยอะจัด
แล้วมีที่มาที่ไป
ทำไว้
เลยไม่ค่อย
ตะกอนปิดปิดน้ำไว้
เมื่อก่อนวิเศษเดี๋ยวนี้เลย
อ่าใช่เดี๋ยวนี้ใช่
ตัน
เนี่ย
วิเศษไม่ออกแล้ว
ฝายเนี่ยผมคนทำเนี่ย ตอนนั้นเป็นพยาบาลเงี้ยรับเหมาได้
สี่ร้อยเมตร
ตอนนั้นเป็นพยาบาลรับ
ได้
เอาลงไปเท่าไหร่
เหมาได้ อันนี้ก็ลงมาอยู่ที่น่าจะไม่เกินสองเมตร
เอาลงสักสองเมตร
สองเมตร
แต่ทุกโอแต่ตรงเนี้ยผมว่าลึก
ดิน แล้วดินน่ะ
เอา ดินก็แปะคันทองเนี่ย
แปะคันไว้
แปะคันไว้เลย
แต่ผมเน้นแปะคันนะมันไปลงที่ต้นตัวไม่ได้
อันนี้ว่า อ่า จริงๆเมื่อก่อนเขามีคันทองที่เริ่มขุดที่แรกกัน
เออ
แล้วก็นี้ปนานนะเข้านะเข้าไหล
แต่น้ำมันไม่หนีมาหาน้องนะ
ก็ถ่ายรูปกันมาเรื่อย
ลอกสี่ร้อยเมตร
ครับ เพราะมันนานจัด
ลึกสองเมตร ด้านนี้ก็ไปถึงหมู่โน่นหมู่เลยนะ
หมู่สิบเก้า
หมู่ ไปหมู่เก้าแล้วก็หมู่สิบหกแล้วก็หมู่หนึ่ง
ไปหมู่สิบเก้า
ไปลงหมู่หนึ่ง
ไม่ที่จะลอกได้สักเท่าไหร่แค่นั้นแหละไอ้ใจจริงมันตายไกล
อยากได้อยากได้ความยาวเลย
ก็ลอกไปเลยก็
ความยาวถ้าลอกไปถึง
ทะลุไปเลยเนี่ย
ทะลุเลยไอเนี้ยสองร้อยเมตรเนี่ยยังไม่เคยขุดแต่พัดต่อโน่นนะเขาขุดมั่งแล้วเขาขุดไปทิ้งแล้ว
มีมีขุดมามั่งแล้ว
อันนี้ครับเพียงแต่ว่าตอนเนี้ย
ฝายอยู่ไปเท่าไหร่ห่างไปเท่าไหร่ฝาย
จากจากนี่ไปก็อยู่ฝาย ฝายตัว ตัวแรก ไว้นี่มันจะมีสองตัว
เอาตัวแรกอะ
มีเยอะตัวจากนี่ไปนี่ก็อยู่ที่เกือบสี่ร้อยเมตรแล้ว
เดี๋ยวว่ามั้ย
ยันฝายไปเลย
ฝายตัวแรก
เอาให้ถึงฝายเนาะ
ง่ายๆยันฝาย
ฝายใช่ให้ให้ลอกอ่า
นั่นแหละอันนี้ไปสี่ร้อยนี่ก็
อ่า
ถึงฝาย
ไปยันฝายสี่ร้อยเท่ากันสี่ร้อย
อ่า ครับ
ฝายมีฝายฝั่งเนี้ยลงประมาณสองตัวเนาะฝาย
ครับ
แสดงว่าฝายก็เยอะกัน แล้วเดี๋ยวเราก็มาสำรวจ ฝาย
น้ำรักชีวิต รู้น้ำรู้ชีวิต มองลำธารผ่านความคิด มองชีวิตยังพอเพียง